นับแค่1แต่ไม่ถึง 1 นาทีก็ถึง MRT สายสีม่วงแล้ว กับ Regent Home 27 ที่ใกล้ทั้ง MRT บางซ่อน MRT เตาปูน เกตเวย์บางซื่อ Big C วงสว่าง วันนี้จะพามาดูคอนโดหลักล้านกลางๆ ไม่ต้องมีเงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสด ไม่มีภาระก็กู้ได้ทุกคน ผ่อนแค่ 6 ใบเทาต่อเดือนเท่านั้น เพื่อนๆฐานเงินเดือน 16,000 เนี่ย ก็เป็นเจ้าของห้องนี้ได้เลย ห้องนี้ขนาด 28 ตารางเมตร แล้วที่สำคัญนะคะเขาฟรีเฟอร์นิเจอร์มาดูกันบ้างว่าเขาจะฟรีอะไรบ้าง เนี่ยให้ทั้ง sofa bed แบบนี้ ทั้งตู้เสื้อผ้า built-in ทันมีชั้นวางทีวีให้พร้อม ส่วนห้องนอนนะเขาก็ให้เตียงขนาด 5 ฟุตกว้างๆแบบนี้ไปเลย ให้ห้องครัวแยกที่ built-in เคาน์เตอร์ครัวใหญ่ ๆ แบบนี้มาให้เลยทุกคน แล้วห้องน้ำก็ให้สุขภัณฑ์ที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดให้แบบจัดเต็ม renovate ใหม่ทั้งหมดเลย และสำหรับใครที่สนใจคอนโดราคาล้านกลางๆนะคะ ทุกคนทำเลดีเดินทางสะดวกบอกเลยเพราะว่าใกล้ MRT แบบเนี้ยไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสด คือไม่ต้องมีภาระใดๆ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ทุกคน ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการกู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ทัก Fyne Estate มาเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลตลอดเวลาค่ะ